บสวัสดีวันหยุดครับมาตกปลากดครับวัน คืนฝนตกแห้ง ก็ได้มาร้องเบิ่งครับ มาลุ้นน้ำกันเบิ่งจะมีโตบ่ เอาเอา ตีน้ำน้ำไหลๆอย่างที่ครับมัน เอาไหนเบิ่ง ไหนเบิ่งเอาโชว์นะโชว์นะ ตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวน้อยเตะรุ่นรุ่นบ่น้อยดอกรุ่นรุ่นอยู่ โอเคครับเงินมา โอเค นี่ครับ จะไปมุก นี่ เอา เอาอีกเบิ้งมีบ่ เอาเบิ้ง รุ่นเอาตัวใหญ่เบิ้งบ่ที่นี่มีตัวบ่ ตัวเดียวเนี่ยบ่ เอาเงี้ยเบิด ไปเบิ้ง จะบ่เอาตัวน้อยตัวรุ่นนี้เอาปล่อยบ่ ฮะ ตัวเดียวตัวน้อย ก็จะก็จะปล่อยไปก่อนครับ ไป